ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเคเกอร์แฮนนะครับ วันนี้อยู่กับในเกม Roblox ในแบบ All Star Tower Defense นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว เอส นอด นะครับ เอส นอด เอส นอด เนี่ยเหมือนจะเป็นตัว Hollow ที่มาจากเรื่องบีดนะครับ ตอนแรกเป็น Quincy ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจ ผมก็จำไม่ได้ว่า อ่า เคยเป็น Quincy หรือเปล่า อันนี้เป็น เอส นอด หกดาวนะครับ ในที่เห็น หก ดาว มันโคตรน่ากลัวเลย หก ดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว ห้า ดาวก่อนนะครับ รีวิว ห้า ดาวแล้วก็ หก ดาวไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะดู ห้า ดาวกันก่อนนะครับ ห้า ดาวตอนนี้ก็เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ เลเวลหนึ่งผมยังไม่ได้อัพเวลเลย แล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ cooldown สี่วิ rank ห้าสิบ ตีแอร์นะครับ วางเริ่มต้นตีแอร์ ถ้าเอาขึ้นไหลก็ attack boost สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ของ Evo มันก็จะมี อ่า ตัว แอดนอต แอด แอดนอต อ่า ใช้ห้า ใช้ห้าตัว แล้วก็หน้ากากอิจิโกะสิบเอ็ดอันนะครับ แล้วก็ อ่า ตัวผสมจากโลกหนึ่งนะครับ ด่านที่ห้านะครับ โลกหนึ่งด่านที่ห้า โอเค แล้วก็เรามาดูหกดาวกันนะครับผม หกดาวก็วางถูกลงนะครับ วางเริ่มต้นก็ห้าร้อยนะครับ วาง วางเริ่มต้นห้า ห้าร้อย แล้วก็มี blessing นะครับ แล้วก็ special ability นะครับ อืม อันนี้อ่านอะไรจำไม่รู้ อ่า วางเริ่มต้นตีแอร์นะครับ damage อยู่ที่ หมื่นหกพัน นะครับ โจมตี cooldown เก้าวินะครับ แรงสี่สิบ ถ้าเอาขึ้นไหลก็ attack boost อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาขึ้นไหล แล้วก็มี blessing ด้วยนะครับ blessing มาดู blessing กันนะ โอเคโอ้ blessing สวยอยู่นะ blessing สวยอยู่ เห็นเขาว่าเอ็ดนอนเนี่ยไปเอาไปดูดพลังของไอ้นี่มานะ ไอ้ตัวอะไรนะจำชื่อมาแล้วเซมบงซากุระ ไอ้ตัวเซมบงซาซากุระผมมีเปล่าวะ ใครไม่เคยดูเรื่องบีด อาจจะไม่รู้ว่าเซมบงซากุระตัวไหนนี่ครับ ตัวนี้ครับ เนี่ย ผมลืมชื่อเขาไปว่ามันจำไม่ได้ว่าเขาว่าเขาชื่ออะไร เซมบงซา เออเบียคุยะ เออ ใช่ใช่นึกออกแล้ว ชื่อเบียเบียคุยะ อันนี้ครับ เหมือนไปเอาพลังเข้ามานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวดูทั้ง อ่าห้าดาวและหกดาวกันเลยครับผม ไป ไปดูกันเลย โอเคครับผม ก่อนอื่นก็วางแอนนอตดูตัวห้าดาวก่อนนะครับ ตัวห้าดาว วางข้างบนนะครับ อ่ะพอวางถึงก็ตีแอร์เลยนะครับ ตีแอร์เลย อ่ะเรามาดู damage กันนะ เอ้ยมาดูแอนิเมชันกันอ๋อผมปิดอยู่ โทษที อ้าวมันตียังไงอะ ทำไมมันไม่เห็นขึ้นนะ ฮะ ไม่เห็น โอ้ยผมวางผิดเดี๋ยวเดี๋ยวขายขายกัน ไม่เห็นขึ้นอะไรมา โอเคเดี๋ยวเรา มันไม่เห็นขึ้น skill อะไรเลยโอเคครับผม อัพขั้นต่อไปใช้เงินเจ็ดร้อยนะครับ damage อยู่ที่ สองพัน นะครับ อ่าขั้นต่อไป damage เก้าพัน นะครับใช้เงินอยู่ที่ สองพันหนึ่ง นะฮะ อ่าขั้นต่อไป damage อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ cooldown เพิ่มเป็นแปดวินะครับ rank เจ็ดสิบแล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่นะครับใช้เงิน สามพันห้าร้อย โอเค ตี เอ แอล อี นะผม เออถือว่าถือว่าเป็นตัวที่ดีอยู่นะ ตี A ตี แอล อี แล้วทำไมมันไม่มีท่าล่ะ ทำไมมันไม่มีท่าโจมตีอ่ะ โอเคครับ ขั้นต่อไปก็ใช้เงิน หกพัน นะครับ damage อยู่ที่หก หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่าขั้นต่อไปขั้นที่หกนะครับใช้เงินเก้า เก้าพันนะครับ damage อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นนะเอ้ยหนึ่งหนึ่งแสนสี่พันนะครับ rank หนึ่งร้อยแล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่นะฮะ อ๋อเปลี่ยนเป็นตี circle แต่ทำไมมันไม่เห็นมีท่าอะไรเลย <laughs> โอเคครับขั้นสุดท้าย ใช้เงินอยู่ที่ หมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ขั้นสุดท้ายอ่ะ เบ็ดเสร็จรวมแล้วเวลหนึ่งจะอยู่ที่ damage อยู่ที่ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพัน นะครับถ้าอัพตันก็ damage จะอยู่ที่ประมาณสักสามแสนสี่แสนประมาณประมาณนี้ อืมผมว่าน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู buff กันเลยครับผม buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ ห้าแสนนะครับเลเวลหนึ่งนะ ห้าแสนสองหมื่นสองพันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู buff โจฮาบัตกันนะครับผม โจฮาบัต สามร้อยเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนะครับอันนี้ห้าแสนสองหมื่นสองพันนะครับ โอ้ต่างกันตั้งเท่าไหร่เนี่ยหกหมื่นเลยนะเจ็ดหมื่น อืมประมาณเจ็ดหมื่น เออเจ็ดหมื่นเลยห่างกันเยอะ เยอะอยู่ อ่ะโอเคเรามาดู แอคนอต เอ็ดนอตหกดาวเรียกยากเหลือเกินเอ็ดนอตหกดาวกันนะครับ หกดาว อ่ะ วางครั้งแรกใช้เงินห้าร้อยนะครับ ห้าร้อย มาถึงก็ตี เอ แอล อี นะผมถือว่าดีนะแต่วงเล็กไปหน่อยนะ ตอนเอาไปลงอินก็ใส่ออฟระยะผมว่าน่าจะ work โอเควางได้แปดตัวครับผม แล้วก็เอ็ดนอตเนี่ยเห็นว่าจะจะติดในอะไรนะ เป็น เป็นธาตุใหม่อ่ะคือเป็นความกลัวบ้างจะจะติดบนหัวเนี่ยเนี่ยบนหัวเนี่ยนะ เนี่ย คือมันทำให้ตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นเห็นเขาบอกมาว่าตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อืมตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับขั้นที่สองใช้เงินหกร้อยนะครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ หกร้อย ตี A ยังตี A แอล อี นะฮะอ่ะขั้นต่อไปเปลี่ยนแล้ว damage อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน นะครับ cooldown จากเก้าเหลือหกนะครับ rank หกสิบแล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่นะครับใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ โอ้ วง circle โคตรใหญ่ นี่ครับ ถ้าเกิดสถานะความสถานะความกลัวเนี่ยทำให้เราตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวอื่นจะตีแรงด้วยหรือเปล่านะ ผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม โอเคครับ ขั้นต่อไปก็ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ใช้เงินอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่ะขั้นต่อไป damage อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ cooldown เพิ่มเป็นแปดวินะครับ แล้วก็ rank เก้าสิบ แล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่นะครับ เปลี่ยนท่าใหม่ อ๋อมันตี L L E เหมือนเดิม โอ้ระเบิดรอบรอบวง เอ้ยผมมองว่าเป็นตัวที่ดีนะ เออ ผมมองว่าเป็นตัวที่ดีนะ ผมชอบมากเลยพวกที่ว่าตีเป็น L เป็น L E เนี่ยชอบมาก เพราะว่ามันตีรอบวงดี โอเคครับ ขั้นต่อไปก็ damage อยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ใช้เงิน หมื่นห้าพัน อันนี้ขั้นสุดท้ายไหมโอเค ขั้นสุดท้ายครับ damage อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่อะไรเนี่ย เซนเซนบงไง อ๋อเซนเซนบงเซนบงนี่คือท่าของเบียร์คุยะนะครับ ใช้เงินสามหมื่น โอเคนี่ไงเซนบงซาซากุระ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage มันเท่าไหร่ ตอนนี้มอนเท่าไหร่นะสิบสองล้าน โอเค เดี๋ยวลองกดเลยนะครับผม โอ้ติดฐานะติดเลือด นี่ไงเซนบงซากุระ โอ้ระเบิดครับผม เอ้ยเป็นตัวที่ดีอยู่นะ มันระเบิดได้เรื่อยๆไหมเดี๋ยวผมผมจะลองดูดิ เดี๋ยวเพิ่มเลือดมอนอีกอีกสักหน่อย มันระเบิดได้เรื่อยๆไหมผมขอลองดูหน่อย ถ้าได้ถ้าได้เรื่อยๆเหมือนเอมิเลียนี่คือโกงจัดอะไหนลองกดดิ ตอนนี้เก้าสิบแปดล้าน อ๋อใช้ได้แค่รอบเดียวครับผม ต่อต่อหนึ่งไอ้นี่ไหม คือถ้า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  reset เสร็จน่าจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู buff กันฮะ ตอนนี้ damage อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนนะครับ ถ้า buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนสี่หมื่นนะครับ สี่ล้านสามแสนสี่หมื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดไอ้นี่ก่อน เอฟเฟกต์แสบตาเหลือเกิน อ่ะ ถือว่าเป็นตัวลง story นะครับ เพราะว่าใช้เงินแค่หกหมื่นนะครับ เป็นตัวลง story แล้วก็ติดฐานะความความกลัวแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวอื่นจะจะตีติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยหรือด้วยหรือด้วยหรือเปล่า หมายถึงว่าตีแรงขึ้นอ่ะ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตอนนี้ damage อยู่ที่สี่ล้านสามแสนนะครับ อ่ะ buff โจฮบัตกันนะฮะ โจฮบัต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นนะครับ กับสี่ล้านสามแสน ต่างกันประมาณ หกหกแสน อืม damage ต่างกันอยู่ที่ประมาณหกแสนนะครับหกแสน อืม buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าเป็นตัวเป็นตัวที่ดีอยู่นะเออสามารถระเบิดได้ด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะไปทับกับโทโทจีหนอหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเอาเอาไปสองตัวนะฮะ ถ้าเกิดเอาไปเอาไปสองตัว ส่วนตัวเนี้ยสุ่มได้จากไหนก็คือ สุ่มได้จากตู้ Y กับตู้ Z นะครับตู้ Y ตู้ X ตู้ Y ตู้ Z สามารถสุ่มได้นะครับ สามารถสุ่มได้ ของของทำก็ไม่ยากนะครับของทำไม่ยาก โอเคครับผมก็ จบไปเท่านี้ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
You know, you know you have to know.